ไปสองไปสามวันก็ประมาณไปวันเป็นวันเลย
มันมี
บอกเขามาที่เหรอ
อ๋อ ฟิกแลนต้อง ใกล้ๆ ไม่ใช่แปด
ต้องให้แบบต้องให้แบบ มันต้องมีไงมันต้องมีแบบ
ไม่คิดว่าจะสั่ง
มันต้องมีสถานะ
ไม่ลงไม่ลงแต่ยังไงก็ต้องลง
แต่มันจะลงก็เอาเอา
ไม่ใช่
อะไรครับ หายแล้วเปล่า หายแล้ว
ไปจังหวัดกินแล้วเพราะว่าขวาจะไป
อะไรครับอะไรครับ
มันอ่านแล้วมันรู้สึกมันแปลกๆมันอ่าน มันอ่านว่า ถอด เอช เอ็น แล้วแนบแนบ แนบ เอช เอ็น เดี๋ยว
อะไรครับ
ต้องเอามาทาบ คือ จอ
ก็ไม่ไม่รู้เราถ้าถ้าถ้ามันได้
ต้องเอามาทาบ แล้วก็ เนี่ยฮะจะมีการ
เอาเลยครับ
ในไทยก็
ในไทยก็ต้องรอต่อไปจีจี
ถ้าเรา exclusive เราไปนั่ง
คือคือเฉพาะสื่อ
ครับงั้นเราก็จะส่ง
ไปนะครับ
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยววัน
เดี๋ยวจะไปดูสถานที่จริงในช่วง
แล้วแล้วช่วงแล้วช่วงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงวัน
อาจจะแยกกัน
ช่วงวันช่วงวันที่สิบหกถ้าสมมติว่าเขาจัดงานไป
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยที่เดียวก่อน
ใช่ ซึ่งซึ่งเขาบอกว่า วันอาทิตย์ ก็ไป คือมันมันโดนมันมันจะอยู่ตรงไหนลงพอดีเลย ว่าแก้กันมามาแล้ว
บอกว่าโปรโมชั่น
ไหว
ต้องลองฟัง
แต่ฟังเสียงเนี่ยพอแล้วแหละแต่ว่า
ไม่ไม่ลองฟังเลยมันมีมิติอะไรบ้าง
ใช่
แล้วก็ตีห้า
อ๋องั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไปลองในรถเลยสี่ตัวสิบตัว
โอเคนี่แหละนี่แหละ
แต่แต่เสียบเสียบไปไปแต่แต่แต่หูฟังก็มีสองข้าง
เฮ้ยมันต้องเลือกเพลงไงแกว่า คือมีหลายเพลง
โอเค
ขายไง เยอะแม่งเพลินแม่งแบบ ขาย
งั้นเดี๋ยว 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 ยังไม่โหลดเพลงเปียโนมา
เอออะไรอย่างนั้นอะเพลงนั้นแบบมี layer layer
เอาเอาของอะไร
นี่แก
ของ ที่จี
จริงมันแบบว่าค่อน
อะไรของ ชีวิตแม่งมีหมดอัลบั้มเพลงแก
อะไรครับ
ไม่ขายกับ
อะไรครับ
เป็นไปได้ มันเป็นจีน คือถ้าไม่นับแบรนด์จีน แบรนด์ เอเซอร์ มีตัวไหนที่ถูก มีตัวไหนถูกแล้วโอเคอย่างตัว Acer Acer ก็มี เอ ร้อย เอ ร้อย เล่นแล้วไม่ชอบ จอ
อะไรครับ
แหมนั่นเรารู้นะเป็น พี อาร์ กับพี่ ไม่ถ้าถ้าเพิ่มหน้าต้องเอ็นแล้วแต่พี่ว่าเพิ่มหน้าสีขาว อันถัดอาจจะไม่ user friendly
อะไรครับ
ฉันฟังก์ชันจะจำสีโปรดอะไร สีโปรดแต่ไม่มี เออรู้สึกว่า ยากจังเลย
เห็นไหมครับ
คือไม่งั้นน่ะ อะไรที่
อะไรครับ อะไรครับ เอาเลยครับ
อันนี้ก็โอเคเพราะว่าเหมือนเหมือนงาน
ในเวลาพี่ชี้เจนก็ซูมเข้ามา แล้วก็โฟกัส
ใช้หน้าจอนี้ก็ได้ ตอนนี้เน็ตนอกมันมีขนาดนี้มาต้องเลยต้องเรียน
พวกอะไร
แม็กโน้ต
เฮ้ย มันก็ว่า
พยายามแทรก
น่าจะเริ่มมี
ไม่สนใจอะไร
อยากทำตัวผอมที่สุดเลยใช่ไหมพี่เห็นไหม
ต้องการนี้โดยเฉพาะ อยากแบบ
เฟิร์มแวร์ ตัวที่
มันออก
เคยเล่นไปล่าสุดวันที่เก้า
ไอโฟนห้าป่ะ
ใช่ใช่แคบ
ใช่ไหม
ลงสิบเก้าเออสิบหกต่อเก้านะครับจอ
เหมือน
จะแคบกว่าตัวแรกใช่ครับ
เพราะ
แต่ยาว
ไม่ได้เลื่อนอะไรมากขึ้นหรอก
เขาเป็นญาติกันเอง
เสียงอยู่
อ่ะ
ว่า แย่แล้วเสียตังค์ชัวร์
ไอคอนมันน่าจะเป็นห้าตัวมันเป็นสี่ตัว
คือสี่ที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อ
ไอหน้านอก
เนี่ยเหรอ
ข้างนอกอะพี่ ไอหน้าที่มันอยู่หน้า home
เพิ่งมาถึงสักพัก แม่ไม่สบายบ้างนะ
แม่แล้วแม่ใครพี่แม่เราเหรอครับ
แม่จีเอง
อันนี้งูตัวใหม่หรืองูตัวเก่า
ตัวใหม่
พอเข้ามาปะ
ขายสิบสองเนี่ย
ตัวมาขาย
ขาย
งูตัวเก่าไหม
วูวูไม่มีปากกา
หืม
วูมีปากกาวะ
มีมีเขาเรียกเขาเรียกอ่าลาโปเดียม
เรามันสู้กับ
โอ้ยอย่าไปสู้เลยเอาไว้เคลียร์จอเล่นนั่นแหละ
ทำไมอันนี้ถ้าเกิดลอยๆนี่มันไม่ได้หรือว่าได้
มันแค่เฉพาะตัวที่เอาไว้ชี้อะไร
อุ้ย ขอโทษนะตะกี้อีฉันไปทำอะไรขึ้นมา อ้าวไม่ใช่ ลื่นดีจัง
ดีกว่าตอนแรกไหมปากกา
ตอนแรกไม่ค่อยได้ใช้อะค่ะ
แอบวาดรูปไปที่
เรียกว่า
ส่งส่งประกวด
เรียกว่าสองมหาอำนาจ สองมหาอำนาจ
อยากรู้ มันเป็นไอเดียสเก็ต